สำหรับคนที่สูญเสีย บุพการีหรือคนที่เรารักไปนะคะ ในบางครั้งเราต้องการกำลังใจหรือต้องการ ระลึกถึงความรักและความผูกพันที่เรามีต่อครอบครัวของเราหรือคนใกล้ชิดของเรา สิ่งหนึ่งที่จะแทนใจได้เลยนะคะ ก็คือภาพถ่ายง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ ที่เราสามารถแบบพกติดตัว เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีความผูกพันหรือความเชื่อทางจิตวิญญาณต่างๆ ไอเทมหนึ่งเลยนะคะ ที่ทางร้านได้รับการสั่งทำเยอะที่สุดเลยเป็นอันดับต้นๆหนึ่งในสามเลยก็คือล็อกเก็ตครอบครัวค่ะ ซึ่งภาพล็อกเก็ตครอบครัวเนี่ยนะคะ บางท่านอาจจะมีภาพคุณพ่อคุณแม่ที่แยกจากกันแล้วอยากจะให้มาปะติดปะต่ออยู่ด้วยกันปรับเปลี่ยนสีโทนสีอะไรต่างๆเนี่ยหรือภาพที่ไม่มีความชัดเนี่ยสามารถปรับให้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้อยากจะได้ล็อกเก็ตที่ใส่กับกรอบทองที่เป็นงานขึ้นมือแบบดีๆไปเลยเพื่อพกติดตัว และที่สำคัญด้านหลังอยากใส่มวลสารที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันเป็นผ้าถุง หรือใครที่มีเส้นผมนะคะ ก็สามารถมาใส่ในตัวล็อกเก็ตพ่อแม่ได้ค่ะ งานเลี่ยมล็อกเก็ตแบบนี้จะเป็นงานเลี่ยมล็อกเก็ตนะคะ ที่ใช้ตัวเนื้อเรซินของตัวภาพที่มีความคมชัด ทันสมัยแข็งแรงกว่าเดิม และอัดกันน้ำนะคะ ใส่กรอบทองสวยๆในงานขึ้นมือออกแบบสั่งทำได้ตามใจชอบ ถ้าชอบแบบประหยัดก็อาจจะทำเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกเหมือนกรอบใบนี้ค่ะ เป็นงานขึ้นมือ ส่วนใครมีงบแบบเบาๆ ก็สามารถใส่กรอบแบบสำเร็จรูปในราคาแค่หลักพันก็ได้เหมือนกันค่ะส่วนใครชอบงานหนาจัดเต็มก็มาเลือกกรอบที่หน้าร้านหรือสั่งทำพิเศษได้นะคะ หน้าร้านยินดีให้บริการทั้งทำล็อกเก็ตและใส่กรอบทองแบบครบจบในที่เดียวค่ะ